สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบเรื่องข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรักนะคะตอนนี้ก็เดินทางมาใกล้จะครึ่งเรื่องอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะเอาละค่ะสำหรับ episode นี้นะคะหวานจะมาพูดถึงตัวละครนะคะหลี่ถงกวงค่ะก็เป็นตัวละครที่โดดเด่นมากๆแล้วก็เขามีดวงนารีอุปถัมภ์ที่สุดนะคะเพราะว่ามีผู้หญิงที่ยอมตายเพื่อเขาถึงสองคนทีเดียวค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะหวานก็ยังมีคู่ของหวีสือซานกับจินเหมยเหนียงนะคะที่พวกเขาได้ครองคู่กันในเวอร์ชั่นของนิยายนะคะแล้วก็หลี่ถงกวงนั้นในที่สุดแล้วก็อยู่นะคะกับฉูเย่ปกครองแคว้นอันค่ะเรามาดูในรายละเอียดกันนะคะตัวละครหลี่ถงกวงนะคะปรากฏใน ละครเรื่องนี้ตอนนี้ก็เด่นมากๆเลยเพราะว่าคณะทูตนั้นก็เข้ามาจนถึงแคว้นอันแล้วนะคะแล้วก็พวกเขารอที่จะเข้าไปในวังหลวงเข้าไปในเมืองหลวงของแคว้นอันค่ะเมืองหลวงของแคว้นอันชื่อว่าอันตูนะคะแล้วก็จักรพรรดิแคว้นอันก็อยู่ในนั้นแหละค่ะส่วนจักรพรรดิของแคว้นอูนั้นนะคะถูกขังเอาไว้ในหอคอยที่สูงมากๆเลยค่ะก็ถูกกักตัวอยู่ในนั้นด้วยความเป็นอยู่ที่ก็ไม่ได้สะดวกสบายนะคะตัวละครหลี่ถงกวงนี่นะคะจะมีผู้หญิงที่มาข้องเกี่ยวกับเขานะคะคือถึงสี่คนด้วยกันค่ะเอาเป็นว่าคนแรกที่มีความรู้สึกให้เขาสุดๆเลยนะคะก็คือพระสนมผู้สูงศักดิ์นั่นก็คือพระสนมฉู่นั่นเองค่ะก็แน่นอนว่านะคะพระสนมคนนี้นั้นเนี่ยคือไม่ชอบเอ่อสามีตัวเองคือไม่ชอบองค์จักรพรรดิหลี่ฉวนเลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเพื่อเอ่อเพื่ออะไรเดี๋ยวเพื่อความแข็งแกร่งของเผ่าซาซีนะคะก็เลยต้องโดนใช้เป็นหมากเนี่ยแหละค่ะในการที่จะต้องมาแต่งงานนะคะกับจักรพรรดิของแคว้นอันเพราะว่าจักรพรรดิต้องการจะใช้ความแข็งแกร่งนะคะของเผ่าซาซีมาช่วยทำให้บัลลังก์ของเขานั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไปลุกลานนะคะแคว้นอูแล้วก็ชนะจริงๆอ่ะก็ถือได้ว่าเป็นแผนที่ชาญฉลาดแล้วก็ใช้การได้นะคะส่วนหลี่ถงกวงนั้นอายุยังน้อยค่ะและเขานั้นก็หล่อเหลามากๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามอันนี้มันก็เป็นความรักต้องห้ามนั่นเองค่ะแล้วก็ในหัวใจของหลี่ถงกวงนั้นก็ไม่ได้มีนะคะพระสนมฉู่อยู่ในหัวใจของเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่เขารักนะคะแล้วมีหลายๆท่านก็ยังคงถามมานะคะว่าตกลงเขาได้กันไหมคู่นี้นะคะไม่ได้กันเพื่อนๆในนิยายนะคะหลี่ถงกวงกับพระสนมฉู่นั้นไม่ได้กันนะคะคำว่าไม่ได้กันก็คือไม่ได้ฟีเจอริงกันเอาง่ายๆเพราะว่าหลี่ถงกวงนั้นก็ไม่ยอมมีอะไรด้วยนะคะมาถึงผู้หญิงคนที่สองนะคะที่รักหลี่ถงกวงมากๆนั่นก็คือหลิวลี่นี่แหละค่ะหลิวลี่นะคะเคยเป็นสาวใช้นะคะติดตัวของเหรินซินนางเอกของพวกเรามาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วล่ะค่ะแล้วก็เลยนะคะได้ยินตอนที่เหรินซินนั้นเป็นเทรนเนอร์คือเป็นอาจารย์ให้กับหลี่ถงกวงแล้วก็เรียกหลี่ถงกวงว่าจิวเอ๋อจิวเอ๋อนะคะเพราะฉะนั้นแล้วณจุดนี้นะคะมีแค่สองคนบนโลกนี้เท่านั้นที่ยังมีชีวิตอยู่แล้ว รู้ว่าหลี่ถงกวงนั้นชื่อเล่นชื่อเดิมคือจิวเอ๋อนั่นก็คือหลิวลี่แล้วก็เหรินซินนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะตอนที่ปรากฏตัวขึ้นมาก็คือหลิวลี่นั้นก็เรียกว่าจิวเอ๋อค่ะก็เลยทำให้หลี่ถงกวงนั้นก็เออจำได้ว่าตกลงเป็นใครนะคะทีนี้ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะก็หลงรักหลี่ถงกวงมาเป็นเวลานานแล้วนะคะก็แน่นอนว่าเป็นความรักลับๆของนางที่มีต่อหลี่ถงกวงค่ะเพราะว่าหลี่ถงกวงนั้นไม่ได้สนใจนางเลยนะคะก็เห็นว่าเป็นคนรับใช้แล้วก็เป็นคนสนิทของอาจารย์ที่เขารักนั่นเองเขาก็เลยดีกับหลิวลี่เนี่ยเป็นพิเศษค่ะอย่างไรก็ตามนะคะหลิวลี่นี่ก็มีจุดจบก็คือเสียชีวิตเช่นเดียวกันแล้วก็เหตุผลที่เสียชีวิตก็คือเป็นการช่วยชีวิตนะคะปกป้องหลี่ถงกวงนั่นเองก็เลยสู้จนตัวตายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสนมฉู่กับหลิวลี่เนี่ยก็ตายนะคะใช้ชีวิตเพื่อที่จะปกป้องหลี่ถงกวงผู้ชายคนนี้แหละค่ะมาที่คนที่สามบ้างนะคะนั่นก็คืออขอไปที่ท่านหญิงก่อนละกันท่านหญิงฉูเย่นะคะท่านหญิงฉูเย่นี่เป็นหลานสาวของพระสนมฉู่ค่ะซึ่งคนนี้นะคะได้ถูกเหมือนกับว่ามีราชโองการจากฮ่องเต้แคว้นอันว่าให้แต่งงานนะคะกับฉางชิงโหหลี่ถงกวงค่ะซึ่งในตอนแรกแล้วนะคะก็เหมือนกับว่าเอ่อฮ่องเต้ของแคว้นอันเนี่ยเหมือนกับตัวเขาเนี่ยคิดว่าเขาฉลาดสุดๆนะคะเพราะเขาไม่ต้องการให้เผ่าซาซีนั้นมีความเข้มแข็งที่สุดเพราะว่าถ้าเข้มแข็งมากๆจนจนเกินตัวเขาไปแล้วคือเขานั้นก็แก่ลงเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วถ้าเผ่าซาซีนั้นเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆก็อาจจะมาเขย่าบัลลังก์ของเขาได้เขาก็เลยเอาละเอาให้เผ่าซาซีนั้นมาเชื่อมโยงนะคะกับสายเลือดที่เป็นตัวตลกของแคว้นอันค่ะแต่ทีนี้นะคะเขาลืมคิดไปจักรพรรดิอันน่ะลืมคิดในแง่ของหลี่ถงกวงค่ะหลี่ถงกวงนั้นนะคะก็คือทำตัวเงียบๆไม่ได้โดดเด่นอะไรแล้วก็ทำตัวเหมือนกับว่าเขานั้นสามารถจะให้จักรพรรดิอันบงการได้ก็เลยทำให้จักรพรรดิอันนั้นนะคะมีความละหลวมในความคิดเกี่ยวกับหลี่ถงกวงค่ะเลยทำให้เป็นช่องว่างให้หลี่ถงกวงนั้นใช้ความแข็งแกร่งของเผ่าซาซีนะคะผู้ที่เป็นเอ่อเรียกได้ว่าเป็นเผ่าพ่อตาของเขาแล้วกันค่ะก็ทำให้เขามีทั้งม้ารบที่แข็งแกร่งแล้วก็มีทหารรบที่แข็งแกร่งแล้วก็มีจำนวนมากที่สุดอีกด้วยนะคะสำหรับชีวิตของท่านหญิงฉูเย่นั้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนางอ่ะเข้าใจมาตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่นางเป็นเด็กว่ายังไงยังไงการแต่งงานของนางนะคะก็จะต้องได้แต่งงานกับคนในเชื้อพระวงศ์แน่นอนแต่สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือจะได้มาแต่งงานกับคนที่มีสายเลือดที่เป็นตัวตลกในแคว้นอันก็เลยทำให้นางนั้นไม่ชอบหลี่ถงกวงค่ะแต่ถามว่าถ้าเพื่อความแข็งแกร่งของแคว้นแล้วนางยินดีไหมนางก็ต้องแต่งอยู่ดีนะคะเพราะว่าพ่อให้แต่งก็แต่งค่ะแต่จุดที่เป็นเป็นท่านหญิงฉูเย่นะคะก็คือว่านางนั้นจะต้องลบทัพจับศึกเองเพราะว่าทหารของเผ่าซาซีนางจะต้องเป็นผู้ที่บัญชาการเองค่ะณจุดนี้ก็ทำให้หลี่ถงกวงของของแอดวานนะคะก็สบายเข้าไปอีกเพราะว่าต่อไปพอมี สงครามขึ้นมาปุ๊บเนี่ยฉู่เย่จะเป็นผู้ที่ออกรบค่ะเป็นแม่ทัพหญิงนะคะแล้วก็นำทัพออกไปเพราะนางนั้นก็บอกว่าเจ้าเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมา ออกคำสั่งกับทหารม้าแล้วก็เหล่าทหารของนางซึ่งเป็นทหารที่เข้มแข็งของเผ่าซาซีค่ะหลี่ถงกวงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอ้าวอยากออกรบก็ไปเลยนะคะเพราะว่าก็ทำเพื่อเขาเช่นเดียวกันเพราะว่าพ่อตาก็คือก็คือต้องหนุนเขาอยู่แล้วเพราะว่าหลี่ถงกวงเป็นคนที่ฉลาดนะคะแล้วพ่อของฉู่เย่ก็เห็นเช่นนั้นเช่นเดียวกันค่ะก็สำหรับเเส้นลายความรู้สึกนะคะก็ไม่มีความรู้สึกใดๆต่อกันเลยสำหรับคู่นี้แต่ก็แต่งงานกันนะคะก็คือหลี่ถงกวงก็ไม่ได้รักฉู่เย่ฉู่เย่ก็ไม่ได้รักหลี่ถงกวงค่ะแต่ก็อยู่ด้วยกันเพื่อหน้าที่นะคะปกครองแคว้นอันไปนะคะอันนี้คือในเวอร์ชันนิยายนะคะก็อยู่กันไปอย่างนั้นแหละค่ะมาที่ผู้หญิงคนที่สี่นะคะคนนี้ค่ะนางเอกของพวกเรานะคะเป็นคนเดียวที่หลี่ถงกวงนั้นรักสุดๆเรียกได้ว่ารักเข้ากระดูกดำเลยละค่ะแต่อย่างไรก็ตามทั้งรักทั้งกลัวทั้งเกรงนะคะเลินรูอี้นั้นก็เป็นเพียงแค่ผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นที่ได้ใจของหลี่ถงกวงไปนะคะแต่ว่าเลินรูอี้นั้นเป็นคนที่ไม่ชอบเด็กค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ไม่เลือกหลี่ถงกวงมาเป็นคู่ครองแน่นอนลูกศิษย์ก็คือลูกศิษย์นะคะห้ามมาล้ำเส้นค่ะหลี่ถงกวงเนี่ยเป็นผู้ที่ขาดความรักมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะแล้วก็มีเหรินซินคนเดียวนี่แหละที่อยู่ใกล้ชิดกับเขาเพราะอย่างฮองเฮาเจ้าเจี๋ยอะไรงี้ก็คือมีตำแหน่งเป็นฮองเฮานะคะก็ไม่ได้มาแสดงความใส่ใจเมตตากับเขาอย่างใกล้ชิดมีเพียงแค่เหรินซินนะคะหรือว่าเหรินรูอี้คนเดียวเท่านั้นที่มาคุกคีอยู่กับเขานะคะแล้วก็เลี้ยงเขาด้วยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเลี้ยงเลี้ยงด้วยลำแข้งเลี้ยงด้วยฝ่ามือนะคะตบเปี้ยถีบปุ้งอะไรเงี้ยก็ผ่านมาแล้วทุกอย่างนะคะดังนั้นแล้วในความรู้สึกของเขาก็คือจะยังไงก็ได้ในฐานะไหนก็ได้เขาก็ไม่อยากที่จะให้ผู้หญิงคนนี้จากเขาไปหรือว่าทิ้งเขาไปอะนะคะก็เรียกได้ว่าในระยะสั้นๆนะคะเดี๋ยวหลี่ถงกวงนั้นก็จะมีความรู้สึกว่าเขาอะอยากที่จะเป็นเจ้าของอยากให้มาอยู่ด้วยก็คือเหรินรูอี้นะคะแต่ว่าพอความจริงปรากฏขึ้นมาแล้วนะคะคนที่เขาฟังที่สุดก็ยังคงเป็นอาจารย์ของเขาอยู่ดีค่ะก็เขาก็รู้แล้วก็ยอมปล่อยมือนะคะว่าเหรินซินหรือว่าเหรินหลูอี้นั้นไม่ได้รักเด็กก็คือไม่ได้รักเขาแบบเป็นคู่รักค่ะความรักของเขานั้นก็ถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะคะว่ามีแค่ความเป็นศิษย์อาจารย์เท่านั้นนะคะแม้ว่าหลี่ถงกวงนั้นจะหล่อมากนะคะแต่ว่า สิ่งที่ที่ทำให้เขาเหมือนกับว่าถูกสวมเขาอยู่ก็มีเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าฉู่เย่นั้นน่ะคนที่เขาแต่งงานด้วยมีใจรักนะคะอี้สื่อสารนั่นเองค่ะซึ่งเอ่ออย่างไรก็ตามนะคะก็เป็นความพิเศษนะคะของตัวละครอีสื่อสารเช่นเดียวกันคือปกติแล้วเนี่ยเขาจะเน้นครอบครองไม่เน้นแต่งงานนะคะผู้หญิงทุกคนที่ที่ชอบเขา ปกติแล้วจะต้องได้ featuring กับเขาทุกคนค่ะ แต่ในนิยายต้นฉบับนะคะหวีสือซานนั้นน่ะไม่ยอม featuring กับท่านหญิงฉู่เยี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าท่านหญิงฉู่เยี่ยนั้นพร้อมมากๆค่ะ ที่จะมีอะไรกับเขานะคะ เพราะว่านางนั้นเกลียดหลี่ถงกวงนั่นเองไม่อยากจะแต่งงานกับหลี่ถงกวงนะคะ แล้วก็รู้ด้วยว่าหลังจากแต่งงานกันไปเนี่ยก็ไม่ยุ่งกันหรอกนะ ก็คือแบบแยกกันก็แค่แต่งงานในนามนะคะ ก็เลยอยากจะมีอะไรกับอีสือซานค่ะ แต่อีสือซานนั้นก็ไม่ยอมมีอะไรกับนางนะคะ เพราะเขารู้ดีว่ามันไม่ได้นะคะ มันเป็นความรักต้องห้ามนั่นเองค่ะ คือในช่วงแรกนะคะ อีสือซานนั้นคิดคิดว่าจะนอนกับผู้หญิงคนนี้จริงๆ เพราะว่ายังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของฉู่เยี่ยนะคะ ก็เลยพูดจาแหมอ่อนหวานค่ะ เขารู้ไงผู้หญิงชอบอะไรนะคะ เขาก็จีบฉู่เย่ไปดึงดูดใจนางไปเรื่อยๆ แต่พอเอ้า พอถึงขั้นวิกฤตแล้วนะคะ กลับกลายเป็นว่าอ้าวผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ซะแล้วนะคะ ก็คือเป็นราชวงศ์นั่นเอง แล้วก็เป็นคู่มั่นของหลี่ถงกวงอีกต่างหากค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ก็ชีวิตของทั้งสองคนก็ถูกลิขิตให้อยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ อีสือซานก็เลย เอ่อยอมไม่ไม่ไม่ยอมมีอะไรนะคะ กับฉู่เยี่ยคนนี้ค่ะ ในที่สุดแล้วนะคะ อีสือซานในนิยายเนี่ย แล้วก็ในช่วงที่ออกไปรบนะคะ กับแบบกับกลุ่มของเขาไม่ว่าจะเป็นอีสือซานนิ่งหยวนโจแล้วก็คนอื่นๆร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือท่านจักรพรรดิแห่งแคว้นอูได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เพื่อปกป้องจักรพรรดิอูนะคะอีสือซานนั้นก็ต่อสู้กับผู้ที่ตามล่านะคะที่ต้องการฆ่าจักรพรรดิอูให้ได้เนี่ยแหละค่ะทำให้เขานั้นนะคะตาบอดสูญเสียการมองเห็นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะก็จินเหมยเหนียงมาได้ทันเวลาพอดีเลยนะคะ ที่มาช่วยชีวิตเขาไปได้ คือจินเหมยเหนียงไม่ได้มาคนเดียวค่ะ จินเหมยเหนียงนั้นนะคะ เป็น ผู้รับใช้ของนางเอกของพวกเรา ซึ่งได้รับการเทรนมาจากนางเอกคือ คือท่านรับใช้สมัยก่อนใช่ไหมคะ คนที่สนิทเนี่ยมีแค่คนเดียวเท่านั้นคือจินเหมยเหนียง ซึ่งได้รับการถ่ายทอดวิชามาจากนะคะ เจ้านายก็คือเหรินซินค่ะ แต่ถ้าจะนับว่าเหรินซินเป็นอาจารย์หรือเปล่านะคะ ไม่นับนะคะ เพราะว่าเหรินซินมีแค่ลูกศิษย์สองคนเท่านั้น แต่ว่าจินเหมยเหนียงนั้นเป็นเหมือนกับผู้ภักดี เป็นเหมือนกับทาสรับใช้ที่ที่แบบคอยติดตามนางเอก แล้วก็นางเอกนั้นช่วยเหลือมาโดยตลอดนะคะ จินเหมยเหนียงมาพร้อมกองกำลังค่ะ แล้วก็กองกำลังทหารของนาง แล้วก็เข้าไปช่วยเหลืออีสือซานออกมาได้สำเร็จนะคะ จากนั้นผลก็คือค่ะ อีสือซานนั้นนะคะก็กลับไปนะคะ ต้มข้าวต้มค่ะ <laughs> กลับไปนะคะ กินข้าวหม้อเดิมนะคะ ก็ไปเป็นสามีของจินเหมยเหนียง แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขที่หอจินซานะคะ คู่นี้ไม่ได้ออกไปสันโดษที่ไหนนะคะ คู่นี้ใช้ชีวิตตามปกติ เพราะว่าหลังจากเสร็จศึกสงครามแล้วสองแคว้นมีความสงบสุขเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนค่ะ หวานอยากจะพูดถึงความพิเศษนะคะ ทางด้านจิตใจอันเข้มแข็งของผู้หญิงในเรื่องนี้นะคะ ก็ต้องชื่นชมท่านหญิง ฉู่เย่ด้วยอีกหนึ่งตัวละครนะคะ แม้ว่านางนั้นจะรักอุ๋ยสือซานมากๆค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ นางนั้นก็ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของครอบครัวของนางของเผ่าของนางมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ ดังนั้นแม้ว่าอีสือซานนั้นจะไม่เลือกนาง นางนั้นก็ถือว่านางไม่เสียใจค่ะ นางก็ไม่เลือกอีสือซานเช่นเดียวกันนะคะ ในที่สุดแล้วนางก็เลือกที่จะอยู่ค่ะ ก็อยู่เคียงบัลลังก์ไปด้วยกันกับหลี่ถงกวงนะคะ แล้วก็คือร่วมกันครองแคว้นอันนั่นเองนะคะ มันก็แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งนะคะของความเป็นผู้หญิงอย่างท่านหญิงฉูเย่เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นเหมือนกับว่าทั้งหมดนี้เป็นหวานเล่านะคะ based on นวนิยายต้นฉบับออนไลน์ที่หวานไปอ่านมานะคะ ส่วนในเวอร์ชันเวยป๋อนั้นหวานได้ spoil เพื่อนๆไว้แล้วเนาะ เมื่อวานนี้นะคะเป็นคลิปที่ลงไปก็หวังว่าหลายๆท่านจะได้ติดตามครบทุกคลิปนะ <laughs> เอาล่ะค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ